นำเสนอโดย Man City Fan Thailand เอาแล้วไง เอเย่นเปรยปฏิเสธไม่ลงหากลาปอต้าอยากได้ฮาแลนด์ ราฟาเอล่า ปิเมนตา เอเย่นของเออร์ลิงฮาแลนด์ยอมรับว่าคงปฏิเสธไม่ลงหากโจทานปอตาประธานสโมสรบาร์เซโลนาต้องการตัวแข้งรายนี้ดาวเตะนอร์วีเจียนเพิ่งย้ายจากบรูเซียดอร์ทมุนด์มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยยิงไปแล้ว สามสิบเอ็ด ประตูจากการลงเล่น ยี่สิบเจ็ด นัดในทุกรายการทว่าอนาคตของฮาแลนด์ก็ยังเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงเชื่อกันว่าบาร์ซ่าและเรอัลมาดริดคือจุดหมายถัดไปของแข้งวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้หลังเคยตกเป็นข่าวผัวพันมาแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแม้ปีเมนตาจะยืนยันว่าฮาแลนด์ยังแฮปปี้ดีกับเรือใบสีฟ้าแต่เธอก็ไม่ปฏิเสธความเป็นไปได้ที่จะย้ายทีม ทุกวันนี้เขาแฮปปี้ดีที่ซิตี้เธอกล่าวกับ เอ เอช แต่เรื่องของวันพรุ่งนี้เราก็ต้องมาพิจารณากันมันไม่ใช่เรื่องดีสำหรับนักเตะที่จะลงเล่นแค่ซีซั่นเดียวแล้วคิดเรื่องทีมถัดไปมันเหมือนกับว่าคุณเริ่มนึกถึงสาวคนใหม่ในวันแต่งงาน วันนี้ฮาแลนด์แต่งงานแล้วแต่ฉันก็ต้องเตรียมทางออกเอาไว้หากเขาต้องการเมื่อถูกถามถึงความเป็นไปได้ที่ฮาแลนด์จะย้ายซบราชันชุดขาวปีเมนต้าตอบว่าฉันพูดเรื่องนี้ไม่ได้ฉันเป็นนักกฎหมายอย่างไรก็ดีปีเมนต้าเปิดเผยถึงความสัมพันธ์กับฝั่งเจ้าบุญโยกว่าฉันมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับลาปอต้าฉันพูดเสมอว่าลาปอต้าจะมาขออะไรฉันในเรื่องฟุตบอลไม่ได้มันไม่ยุติธรรมเพราะเขารู้ว่าฉันต้องตอบตกลง กลายเป็นนักเตะที่เนื้อหอมไม่หยุดจริงๆนะครับฮาแลนด์เรียกว่าเดินหน้ามีข่าวไม่หยุดเลยนะครับสำหรับฮาแลนด์กับทีมอย่างบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดแต่ยังไงณตอนนี้ฮาแลนด์ก็ยังคือนักเตะของเรือใบสีฟ้านะครับอนาคตจะเป็นอย่างไรเราก็มารอดูกันต่อไป เปิดตัวได้สวยแคนเซโลประเดิมใจเสือใต้ถล่มใหม่ สี่ประตูต่อศูนย์ เด เอฟ เอ โพคา เจ้าคันเซโลใช้เวลา สิบเจ็ด นาทีเพื่อประเดิมสนามแอสซิสต์ให้กับต้นสังกัดใหม่โดยการครอสให้เอริกชูโปโมเต็งปิดบัญชีแล้วจากนั้นจามาลมูเซล่าเลลอยซาเน่และอัลฟอนโซเดวิดเรียงหน้าบวกประตูเพิ่มให้กับบาเยิร์นมิวนิกถล่มใหม่ สี่ประตูต่อศูนย์คว้าชัยในนัดแรกของปี สองพันยี่สิบสาม พร้อมเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายศึก เด เอฟ เอ โพคา นี่แหละครับคือผลผลิตที่สุดยอดของเรือใบสีฟ้ายังไงนายก็เคยเป็นสายเลือดเรือใบสีฟ้านะเจ้าคันเซโล แฟนๆคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน